รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียด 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 ลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
เรื่องธุรกิจรายย่อย ธนาคารออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
เสี่ยวบ้าจาง ปูเลี้ยวสั่งปุ้งเหลิงสิงกระโปงไหลปล่อย โหแล้วแมงติงล่างปล่อยหวยละทรงล่างปิง ที่โปจีสีลายโข โอนะโมกาปิงเสี่ยวบ้าจางเสี่ยวบ้าจางอ๋อละเสี่ยวบ้าจาง เป็นไงคะเฮีย โอ้ย โอ้ เฮียชอบโอ้ยดูสิหัวเราะคัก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 เลย เฮียเฮียเฮีย เฮีย เอาไงเฮีย นี่
อะไรอ่ะ
นี่อ้วนร้องเพลงไงหรือฟังอ่ะหรือทำไมไม่ตั้งใจฟังอ้วน
นี่ลืออยู่กับอ้วมาสามสิบกว่าปีลือก็ร้องแต่เพลงเนี่ยเชียร์บ้าจาง ว่าถามลือจริงๆเนี่ยมาเป็นเมียอ้วเนี่ยอยู่เมืองไทยเนี่ยกี่ปีแล้ว
ใครเดี๋ยวใครเป็นเมียใคร
มึงเป็นเมียกู
เอาเหรอ ว่าเป็นเมียหรือเหรอ
เออมึงมาอยู่ที่เมืองไทยหรือมึงไปอยู่แถวๆอีสาน
ทำไมอ่ะ
แต่งหน้ามึงผีตาโขงเลย
อ้าว ก็เฮียเนี่ยว่าก็แต่งมาขนาดเนี้ยทำไมเฮียไม่อำ
อ๋อที่ถ้าอำแล้วขำเลยอ่ะ
โอ้โหกูนี่กูแต่งมาสองชั่วโมงเนี่ยเพื่อให้เพื่อนอำ
อ๋อขอโทษจ้ะ
อ่า
นี่คิ้วหรือสะพังแขวง ได้ไหม
ไล่ไล่ไล่นิดนึง
เลย
มีอีกตั้งเยอะ
พอแล้วกูเหนื่อย เออเอางี้ ลือลือจะทำอะไรก็ทำไปอ้วขอตวกบัญชีนิดนึง
อ่าไล่ไล่ไล่นี่ตรงนี้นะทำไมอะไรได้มังหกลงก็ไม่รู้นะว่าก็พยายามทำแล้วนะบางที
เฮ้ย
เอ้าฮะ
อ้วบอกลือแล้วไงล้างอุลมซีฟู้ดเนี่ยอย่าไปทำเห็นไหมขาดทุนทุกปี
แต่ทำแล้วนะมันก็มีมันก็ต้องมีปัญหานิดหน่อย
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่รสชาติของอาหาร
ก็เอาลูกชามาอร่อยอ่ะ
ไม่ได้ใช่อยู่ที่อาหารมันสกหรือไม่สก
อ่า
ปัญหาทั้งหมดมันอยู่ที่มึง
อ้าวอยู่ที่ว่าเรื่องอะไรวะ
ลือนี่สำคัญมากพอแขกเต็มร้านนี่ชอบเดินไปตามโต๊ะแขก
ก็บริการไง
บริการที่ไหนเพราะลืออ้าปากพูดกับแขกเท่านั้นอ่ะแมลงวันหัวเขียวบินออกมาเต็มหมด อ่าบางชีล่าหางพังไปนะ
ทางไปค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
เลี้ยวเลี้ยว
อะไรเฮียนี่ขี้ตก
นี่อะไรต้องจ่ายค่าคุ้มครองเหรอ
อะไร อ้าวก็แต่ค่าคุ้มครองไอ้ไอ้แอ๊กกับไอ้เอียด
เอาไปจ่ายมันทำไมไอ้นั่นนะมันเป็นลูกน้องของเรา
เอางี้ใจเย็นๆนะเรื่องบางชีนะเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวอ้วนนะเดี๋ยวจะนวดให้ลือนะผ่องคลายผ่องคลาย
เออ ลีมั่ง
ปวกเมื่อยตรงไหนลือบอกว่า
นี่นี่ นี่
ตรงไหนอ่ะ
ต้องเป็นแบบนี้ตลอด
อ๋อ
หมอนรองกระดูกคอไปไปทับเส้นประสาท
อ่ะ อ๋อ
ลองลองกดหน่อย
อ่าไล่ไล่ไล่ก็เฮียน่ะไปใส่ผ้าซะเยอะแยะเนี่ยแล้วซื้อจังเลยไอ้ผ้าปลอมเนี่ย ฮะ
เฮ้ยลือรู้ไงว่าพับปลอม
เพราะผ้าจริงอะลือไม่ชื่อหรอกอ้วนลูก
เรื่องมันทำแบบนี้
อ่ะอ่ะไล่
ว่าอยากให้ลือนวดหน้า
อ๋อ
นวดหน้า
ไล่ไล่ไล่เฮีย
ว่าชอบผ่อนคลาย
มันอ๋อ นวดหน้าอย่างนี้มันต้องนวดหน้าด้วยฝ่าเท้าอ่ะ
เอามือพอแล้ว
อ๋อ
นวดหน้าพอแล้ว
อ๋อนวดหน้า
นวดขมับเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวเอออย่างนี้แล้วกัน
เอ๊ะ ว่าอยากเจ๊ะ
อ่ะอ๋อเฮียเดี๋ยวว่าให้เจ๊ยอ่า
เจ๊เต้
ไม่เจ๊เนี่ย
น้ำชา
อ๋อน้ำชาอ่ะ
ขอน้ำชา
อ่ะเฮียว่าละเอางี้นี่นี่นี่เดี๋ยวว่าเนี่ยลิงให้เลยนะลิงให้เต็มที่อ่าเฮียซกให้สะใจเลยนะอ่ามีอะไรแกก็กินให้หมดเลย
เลยมั่ง อืม
เอ้า
นี่นี่ไม่ใช่อู่หลงนี่
นี่มาอะไรอ่ะ
เริ่มจะเป็นอู่รถแล้ว นี่อ้วนไม่ได้จริงเลยหกหมดแล้ว
โอ้โหเฮียน่ะปัญหาเยอะพอแก่มากอะเดี๋ยวนี้นะเรื่องเรื่องเรื่อง
ใช่สิเลอะเลอะเลืองเลืองกูถึงไปนอนกับคนอื่นไม่นอนกับมึงไง
เฮ้ย
โอเคพอพอแล้วแค่นี้
อ่างั้นดูบางทีแล้วกันนะอัวก็หวังว่าจะเพิ่มธุรกิจของเราขยายธุรกิจไปอีกอ่ะเฮียไอ้ไอ้ถุงไอ้ถุงมันไม่ต้องไปทำแล้ว
อ่าอ่า เฮ้ยไม่ไรเรารวยตรงนี้
เสียครับ
เสียครับ
งานที่เสียให้พวกเราไปติดตามเนี่ยนะครับผมไปคุยมันแล้วเนี่ยนะฮะเจนนี่มันไม่ยอมมันรู้สึกกันด้างกันเดือง
ผมไปหาไอ้เจนนี่มานะครับ ผมบอกเลยว่าพี่น้องครับ ถ้าหากพี่น้องไม่ยอมพับถุง
มันไม่ยอมที่จะสวามิภักดิ์ให้กับเราผมเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยนะฮะมันจะตั้งเราไม่ใช่จะย้ำคิดย้ำ
พี่น้องจะต้องตายเพราะเสียไม่ยอมแน่ๆเขายอมผมบอก แล้วผม
เฮ
ทำไอ้
เลยบอกว่า
้ย อะไรจังเนี่ย
เออ
เสียเสียครับ
ฮะ มาพูดกันพร้อมกันสองคงอย่างเงี้ย
รู้เรื่อง
แล้วเฮียเขาจะฟังยังไงจะมาเล่ามีเรื่องอะไรเฮียเขามีแค่สองหูเอง
มีสองหู
อ่า
เอ้ามีสองหูก็แบ่งกันฟังนี่ครับฟังฝั่งนู้นหูหนึ่งฝั่งนี้หูหนึ่งนี่ครับ
แต่ภาษากันมาแล้วไม่ไร
อ่า
ใช่ครับ
เออใคร
เพียงแค่เสียเนี่ยอย่าเอาหูหนีเท่านั้นแหละครับ
อ่า
อย่ามัวแต่พูดไปเล่นมีธุระอะไรก็พูดมาอ่ะนี่
อ่าบอกมังบอกมัง
ครับก็
พูดทีละคงอย่างนั้นหรือพูดกล่องละกลางนะเออนี่ถ้าจะเล่าเรื่องอะไรก็เล่าให้มันละเอียดไปเลยนะ
ครับ คือเสีย ครับผม
เพราะเฮียนะเขาเป็นถึงระดับผู้หลักผู้ใหญ่นะพูดอะไรให้มันรู้เรื่องได้เอออ้าวพูดไปซิ
เท่าเก๋เท่าเก๋
คือ
อ้าวก็มีอะไรก็บอกเฮียเข้าไปมึงมีปัญหาอะไรไปเจออะไรมามึงก็เล่าให้เฮียเข้าไปเออ
แล้วเฮีย
อ้าวนี่ถ้ามึงไม่พูดมึงไม่ต้องพูดเลย งั้นมึงไม่ต้องพูดแล้วอ้าวหรือพูดแทนมังก็แล้วกัน
ครับเสียครับคือ
นี่แล้วก็มีอะไรล่ะบอกเฮียเขาด้วยนะแล้วก็อย่าทำแบบมัง
ใช่
พูดอะไรไม่พูดก็พูดก็อ้าอ้าอ้าอยู่นั่งแหละเออมีอะไรก็บอกเขาไปนะเพราะ อะ
นี่
อะไรคะเฮีย
มึงนั่งนี่เลย
อะ
มึงก็พุกอยู่คงเลียว เมื่อไหร่มันจะได้รายงานใครพร้อมก่อนพุกก่อนนั่งลง
ครับ
นั่งลง
เสี่ยครับ
อ้าว
คือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะฮะไอ้เจนนี่เนี่ยนะฮะตอนนี้มันบอกว่ามันขอลาออกฮะและมันจะไม่พับถุงส่งให้เฮียอีกต่อไปครับ
จบแล้ว
ผมมันพูดปั๊บผมไม่สนใจมันเลยจะทำไม่ทำก็เรื่องของมันผมไม่ง้อมันด้วยเสียศักดิ์ศรีครับเสีย
เออพวกถูกพวกถูกเหลืออีกหน่อยอดตาย
พวกมันอดตาย
กูนี่แหละ
อ้าว
เสี่ยครับพวกเราจะอดตายได้ยังไงฮะ
เลยต้องเข้าใจนะโรงงานของอัวเนี่ยเนื้อที่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าไร่ คนงานทั้งหมดเนี่ยห้าคน
เจ็ดร้อยไร่มีห้าคง
ก็พวกมันนี่แหละ
อ๋อ
ที่พับถุงส่งมาให้กับโรงงานอัวอัวเอาไปขายเดือนเดือนนึงได้กำไรสิบล้านสิบห้าล้าน
ฮะ
คิดดูสิมันทำงานกับเราห้าคงไม่เคยจ่ายเงินเดือนมันตรงเลยและที่สำคัญโอทีก็ไม่เคยให้
อ่า
และที่สำคัญพวกมันยังเอางานกลับไปพับกันที่บ้านอีก
เอาแล้วย้ายมาประมาณเท่าไหร่
เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยกำไรสิบห้าสิบแปดล้าน
เฉพาะพวกมังเนี่ยนะ
ใช่
โหถ้าอย่างนั้นเฮีย
ทำไม
เรากลับมาพับเองเถอะ สิบห้าสิบหกล้านพับเองเลยเดี๋ยว
มึงจะพับทำไมอ่ะ
เดี๋ยวอ้วจะพับแบบหามรุ่งหามค่ำเลย
ไม่ต้องให้มันพับอะไรแล้วแต่ถ้าพวกมันไม่พับแล้วก็พวกเราอกตายแน่นอน
เออใช่
โอ้ยนี่เสียครับ
ฮะ
เสียไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมาก
ทำไม
ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำให้เสียครับผม
สิ่งลีลี
สิ่งดีๆครับผม
มีอะไร
ต่อไปนี้ไม่ต้องไปง้อมันแล้วเพียงแต่ว่าเสียเป็นลูกค้าธนาคารออมสินหรือเปล่า
เออ เสียเป็งสิเป็นลูกค้าออมสิน
อ้าว เข้าทางเลยครับเสีย
อ่ะ
คือตอนนี้นะครับเสียธนาคารออมสินเขามีกิจกรรมครับ
อ่ะ
บัตรเดบิตออมสินแจกโชคทองข้ามปีแค่พกก็อุ่นใจยิ่งใช้ยิ่งรวยครับ
โอ้เฮ้ยยังไงต่อวะ
และยังไม่พอนะครับเสียเขายังให้ลูกค้านะครับได้ลุ้นรางวัลใหญ่ ทองคำหนักสิบบาท
อุ้ยสิบบาท
ครับผม
เฮ้ยเขาเริ่มจับเมื่อไหร่อะ
ง่ายๆครับแค่ลูกค้าเนี่ยครับไปเปลี่ยนบัตรแถบแม่เหล็กเป็นบัตรทิปการ์ดก็ได้รับหนึ่งสิทธิ์หรือว่าชำระค่าธรรมเนียมรายปีก็ได้อีกหนึ่งสิทธิ์ครับ
อ๋อ
นี่หรือว่าใช้จ่ายผ่านบัตรนะครับเสีย
แล้วไงต่อ
หนึ่งพัน บาทขึ้นไปได้หนึ่งสิทธิ์หรือว่าเปิดบัตรใหม่ก็ได้อีกหนึ่งสิทธิ์ครับเสีย
เฮ้ยแล้วก็จะจับกันเมื่อไหร่เนี่ย
เริ่มครั้งแรกครับ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้ครับครั้งที่สองนี่ ยี่สิบสาม ธันวาคมศกนี้และครั้งสุดท้ายครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่าลืมอย่าลืม
โอ้ยต้องสองพันห้าร้อยหกสิบสามโอ้ยไม่ได้เลยเฮียเฮียคงอยู่ไม่ถึงอ่ะ
ไป แต่ลือสองคนอย่าลืมสิว่าที่เขาประกาศบอกมาแบบนี้มันเป็นแค่รางวัล
ใช่
แต่ถ้าแน่ๆรวยจริงๆแล้วก็ลือต้องทำให้พวกนั้นกลับมาพับถุงให้อ้วให้ไล่
เออใช่ใช่
อย่างนี้ชัวร์
อืม
ไล่ไหม
ผมว่ามันน่าจะยากแล้วครับเสีย
ยากยังไงวะ
ก่อนผมออกมาจากบ้านมันน่ะผมได้ยินมันคุยกันครับ
คุยอะไร
มันกำลังจะทำเพลง ตอนนี้เนื้อเพลงมีแล้วแต่มันกำลังค้นหานักร้อง
ทำ
เพื่อเอานักร้องคนนี้ไปร้องเพลงของมันถ้าหากว่าใครร้องได้มันจะเอานักร้องคนนี้ไปปล่อยเพลงไว้ใน YouTube อะไรนะ
YouTube
อยู่ใน YouTube นั่นแหละครับ
เราจะดังใช่ไหม
แล้วมันจะเปิดช่องของตัวเองแล้วมันหวังไว้ว่าเพลงนี้จะต้องดังดังก็หึมก็หึมก็หึม
เรื่องสองคนทำยังไงก็ไล่ขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้มันประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องเพลงและเรื่องนักร้องเข้าใจไหมถ้าเป็นไปได้แล้วก็เอาเพลงของมันกระชากมาเป็นของเรา
ถูกต้องและหลังจากนั้น
หรือไง ไปทำดนตรีเฉยๆมึงไม่ต้องร้อง
ครับเสียเปิดค่ายเองไม่ดีกว่าหรอครับ
นี่ลือคงไม่รู้ว่าเสียนบีค่ายแล้ว
บอกวางไป
ค่ายเพลงเหรอครับ
ค่ายลูกเสือ
เพิ่งรู้ตัวในทุกวันนี้นี่มาทำงานอยู่ของพวกลูกเสือชาวบ้านนะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ายเพลง
ค่ายเพลงครับเสีย
บทเพลงอยากมีเสน่ห์
เฮ้ยนี่ของเสียเลยเหรอค่ายเสียหมดเลยครับ
ชีวิตลีดี
เฮ้ยเหมือนเคยจะได้ยินอยู่นะ
เบื่อรถติด
อุ้ยผ่านหูไปบ้าง
อะไร
แม่ให้มาเยอะ
แม่ให้มาอัลบั้มล่าสุดนี่เป็นนักร้องที่เฮียภาคภูมิใจมาก
อ๋อเพลงนี้
มีเพลงนี้ครับ
บทเพลง
เพลงอะไรครับ
คงเคย
อยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนบ่าย
สนับสนุนโดยแป้งเด็กน่ารักคิสหอมกลิ่น sweet berry และ fresh ยาสีฟันสมุนไพรตามหมอจุฬาสูตร extra และสูตรดั้งเดิม
อัลบั้มล่าสุดนี่เป็นนักร้องที่เฮียภาคภูมิใจมาก
อ๋อเพลงนี้
มีเพลงนี้ครับ
บทเพลง
เพลงอะไรครับ
คงเคย
คงคงเคยเร็ว
เคยเร็วเคยเร็วครับเฮีย
คงเคยแล้ว
คนเคยเร็วเพลงอื่นผมไม่สนใจครับ
อ่า ค่ะ
<laughs>
แต่ไอชื่อเพลงคนมีเสน่ห์เนี่ยขอสักท่อนได้ไหมฮะ
อยากมีเสน่ห์
อ่าขอสักท่อนหนึ่ง
อยากจะมีเสน่ห์ ให้สาวว่ามาเลมาเล
เฮ้ย
สอหาอาจารย์เข่งขังเป่าปังให้พวกเธอตามแลอ่าเป็นไง
เฮ้ย ไม่ได้ยินอ่ะ
หมายหมายถึงว่าไม่เคยได้ยิน
ไม่ได้ยินจะดีมากเลยเพลงนี้
<laughs>
อ้าว ดูนี่ผมมีเจ็บเนี่ย
มึงพูดกับเสียงอย่างเงี้ย
ผมหยอกเสียผมหยอกเสีย
สองคนไปทำงานให้เรียบร้อย
ไปจากการ
ได้ครับเสีย
ครับอย่าให้มันประสบความสำเร็จครับ
ให้แล้ว
ครับผม
แล้วกลับมารับ แต่เอียกับอัว
ได้ครับเสีย
ครับ
นี่ใกล้แล้ว
เฮ้ยเราจะไปยังไงดีวะ
เฮ้ย
ไปจักรยานสีแดง
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว
ทำไมเองชอบปั่นจักรยานสีแดงวะ
มอเตอร์ไซค์รับจ้างหมด
เอ้ย
เราฉากนี้เราจะจบด้วยเพลง เซียวบ้าจาง
เสี่ยวบ้าจาง
ออกไปข้างนอก
เสี่ยวบ้าจางเสี่ยวบ้าจางเสี่ยวอ่ะเสี่ยวบ้าจาง อ่ะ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 เนี่ย อ้าวแล้วคนฟังไปไหนบอกว่าเฮีย ทำไมทำกับว่าอย่างเงี้ยเฮ้ย
นี่แหละ เย้
เฮ้ย แม่
อะไรของมันวะ
อะไรลูก
เป็นอะไรลูก
ดีใจอะไรพี่
พ่อจ๋าแม่จ๋า
เออ
เพลงที่หนุ่ยเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ว้ายดีใจด้วยลูกพ่อมึงนี่เพลงที่ลูกมันเขียนนี่ไม่น่าเชื่อเลยอู้เขียนมาตั้งนานเขียนเรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องลิ้นแข็งแล้วพูดธรรมดา
ลูกมันเขียนเสร็จแล้วอะพ่อ
ก็ดีใจกับมันด้วยไง
เสร็จแล้วพอ
เสร็จแล้วก็ไม่รู้จะดีหรือเปล่าเนื้อเพลงเป็นไงก็ไม่รู้
โอ้ยเนื้อเพลงอันดีแต่ตอนนี้เราต้องห้าคนร้องเพลงนี้
อ๋อ
ลำบากลำบนเขียนเนื้อเสร็จต้องมาหาคนร้องอีกโอ้
โอ้ยพอค่ะห้าคนร้องให้ลูกที่จ้า
นี่นี่นี่เอางี้ลูกแม่พอจะเห็นแววคนในบ้าน
อืม
เดี๋ยวแม่จะลองดูให้มา test เสียงนะลูกนะนุ้ย ลองเสียงได้ไหมร้องเพลงเป็นเปล่ามาทดลองเฮ้ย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 
อะไรแม่มึงเป็นอะไรอะ
ให้บ้านเรามันคึกคักไงบิ้วบิ้ว
มันคึกคักเกินไปอะเนี่ยปะโถมันไม่เงียบสงบอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องอะ
เออใจเย็นนะพ่อมึงเฮ้ย
เอานะ
เฮ้ย
เอาจริงเอาจ้า อะไรอะ
เดี๋ยวคืนนี้
เออ
มานี่ลูกแม่ว่าสี่คนนี้นะเออมันน่าจะมีแววร้องเพลงลองเทสเสียงทีละคนสิลูก
อืม
ได้ค่ะแม่
ดีไหม
นี่พวกเธอเพลงฉันนั้นฉันแต่งเสร็จแล้วเขียนเสร็จแล้วค่ะแต่คนร้องดิฉันจะร้องให้ฟังนะ
เอาท่อนฮุกเลยลูกเดี๋ยวลองเทสนิดเดียว
ได้ค่ะมา จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม
เออ
มาเธอคนแรก
ฉันเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวฉันรู้
เออ
อ่ะหนังหนัง
ไหม
ดังเลย
ไม่รู้งงงิงงงงิงไงเลย
งุงงิงงุงงิง
เธอบูดู
ไอ้บูดู
มีแววจ้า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 เลิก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 คุยคุยคุยตั้งอำเภอ
โอ้โห นี่กูอยู่กับมึงมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามันติดอังกันเนี่ย
โอ้ไม่สมประกอบสักคน
อ่ะอันนี้น่าจะมีแววไหมแม่
อ่ะใครดี
ต่อไปต่อไปนี่ชื่ออะไรลูกเนียงโอ้โหหน้าผากใหญ่มากลูกเอ้ย
เออ
อืม
นี่หน้าผากหรือลานจอดรถเนี่ยมึงเนี่ย จะเถิกไปไหนนักหนาเนี่ย
ลองเล่ไหมพอ
เอาลองแลเสียงมาดิ
มา
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวเธอรู้ไหม
โอ้ย เสียงแหลมแทงลิกสีดวงกูเหลือเกิน เจนนี่เอ้ยพ่อบอกแล้วมันปัญหาไม่ได้ง่ายๆนักร้องเนี่ยฮะได้เพลงดีๆแต่หานักร้องเสียงไม่ดีมามันก็ไม่เกิดประโยชน์เข้าใจไหมและในบ้านเราเนี่ยมันเต้นเป็นอย่างเดียวมันร้องเพลงกันไม่เป็น
เฮ้ย
โดเรมีฟาโซล ที่ดู
เฮ้ย แม่
จ๋า
โอ้โหนี่พอจะรู้จักนักร้องบ้างไหม
โอ้โห อุตส่าห์ไล่เมโลดี้ขนาดนี้ไม่ไม่จำกัดอายุใช่ไหม
อะไร
ไม่จำกัดแม่
แม่ขอลองได้ไหมเรา
เฮ้ยให้แม่ลองนะพอเพื่อแม่
ได้นะ
โอ้ยแม่เขาชอบลองเขาลองไปทั่วแหละ
ลองได้ ลองลองเพลง
ลองร้องเพลงไปทั่ว
เอาลองร้องให้ลูกมันฟัง
เพลงนี้นะลูกนะ
เออ
เพราะไหม
ยังไม่ได้ร้อง
พ่อดุจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
จะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ไปจ้ะไปจ้ะ
อะไร
พี่สมใจ
แล้วยังไง
คนนี้ผัวเก่าฉัน
อ่า
อ้าวพี่แนะนำผัวใหม่ไหว้ปะ
สวัสดีผัวใหม่สวัสดี
อเมริกาที่นั่นดินดีไหม
ดินดีมากค่ะปลูกอะไรก็งอกงาม
โอ้
ขนาดทุเรียนหมอนข้าง
เฮ้หมอนทอง
หมอนทองลูกเท่านี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเล่นเองหนูไม่ต้องสะดุ้งลูก